ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็จะเป็นอีก EP หนึ่งที่เริ่มต้นด้วยฤกษ์ดีนะคะ คือจือจะบอกทุกคนว่าจือเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะทุกคนจากนฤดีสุนทรวิเนศนะคะ เปลี่ยนเป็นจีนัทนิชาสุนทรวิเนศนะคะ หลังจากนี้เราจะเป็นชื่อนี้ตลอดไปแล้วนะคะอ่ะเราจะเปิดด้วยเทปแรกที่เป็น ฤกษ์มงคลค่ะ รู้สึกว่าเป็นเทปที่รู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้เกิดขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีก็คือ KOHLER Thailand นะคะ มา collab กับ Jules.DoubleV นะคะทำดีไซน์ให้ KOL 3 ท่านก็คือคุณปอยตรีชฎานะคะ คุณเจนนี่นะคะ แล้วก็คุณเบนค่ะ จือมีหน้าที่ออกแบบห้องน้ำให้ 3 ท่านโดยที่ personalize ตัวตนของทุกคนค่ะ และหมายความว่า escape ของทุกคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน จืออยากจะให้ทุกคนติดตามจือในช่อง IG นะคะ เพราะว่าจะไม่ได้ลง YouTube นะทุกคนจะไปลงที่ IG ค่ะ ว่า escape ของแต่ละท่านคืออะไร หมายถึงว่าถ้าเราเครียดแล้วแบบอยากหลุดไปที่ไหน ดวงจันทร์ดวงดาว ทะเล ภูเขาแม่น้ำ ขอเชิญรับชมกันในแคมเปญนี้ค่ะ วันนี้จืออยากจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังกันว่าในการถ่ายหนึ่งแคมเปญมีอะไรบ้าง มีการ brief งานอะไรบ้าง แล้วก็มีการคัดเยอะกันขนาดไหนค่ะ ดีใจมากๆค่ะ ที่เกิดวันนี้ขึ้น แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
Plan B ใช้หน้าจอนี้เลย Plan B นะ ซึ่งในกล้องมันจะไม่เห็นหน้าจอถูกปะ
กล้องตัวกว้างเห็นครับ คุณจือสามารถยืนตรงข้างมุมได้ก็คุณจือจะนั่งฝั่งนี้ สมมติว่าคุณจืออยากลุกก็ประมาณนี้ ก็กว้างจะเห็นอยู่
งั้นจะต้องเป็นสองซีน คือซีนนั่งพูดก่อน แล้วก็ซีน
ใช่ ที่มีจอ
ที่มีจอ
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็น handheld ไปเลย ใครจับหน้าคนไหนก็ handheld ไปเลย แล้วก็อันนี้ก็เก็บกล้องไป Cloud Spray คืออันไหน
Cloud Spray ก็คือ
อันนี้
อันนี้
มันคืออันนี้มันจะออกมาจากตรงกลาง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหัวไหนก็เป็นมี cloud
จะมีอยู่3สเปรย์
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ก็คือจะมีตัว Rain ใช่ไหมครับคุณเป้
Rain
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็น massage
คุณ Rain อันนี้ massage
มันอันนี้มันจะออกจากตรงกลางเป็นหมุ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 นอย่างเงี้ย
ใช่มันจะออกจากตรงนี้ครับคุณ
โล
ว่าแบบ
จือ คุณจือโทษนะครับตรงนี้จะเป็นแบบมี
โลด
massage แต่ว่าอันที่เป็น
พี่ฝนอันนี้เราทิ้งไว้ให้คุณจือได้
rain spray ก็คือทั้งหมดนี้เป็นจะ
สักอันเลยไหม
cover ออกมาหมดเลย
อยากให้คุณจือลอง
ส่วน cloud ก็คือจะเป็นอันนี้ฟุ้งกระจายแบบละเอียดนุ่มอย่างเงี้ยครับ
ว้าว
อยากให้เอาไปลองเราขายดีมาก
ว้าว ว้าว
จริงค่ะอยากให้ใช้เลยอ่ะใคร
ใช่
คุณจือครับโทษนะครับ
ใช้ก็ติดใจหัวเนี้ย
เดี๋ยวจะขอ brief ทีเดียวว่าสรุปมันจะเป็นยังไงอ่ะ มา ด้วย mood and tone ที่จือต้องการนะคะคือจืออยากให้มันดูเป็นเรียลลิตี้เหมือนแบบโชว์ของอเมริกาที่แบบสร้างบ้านเสร็จ แล้วก็เชิญเจ้าของบ้านเดินมาเพื่อเซอร์ไพรส์ว่าบ้านมัน make over ยังไง feel ประมาณเห็น reaction จริงไม่เซตเลย มี 2 อย่างที่จือต้องการจากพี่ปอย รู้สึกยังไงกับดีไซน์ กับ 2 คือรู้สึกยังไงกับ product ที่อยู่ในงาน แล้วก็ที่ทุกคนเลือกจือ เพราะว่าจือทำคลิปแบบนี้ ดังนั้นจืออยากจะให้ทุกคนยังใช้สไตล์จืออยู่ ถ้าเราอยู่ดีๆ เปลี่ยนตัวตนคนจะเริ่มงงแหละ แล้วคนจะไม่เชื่อ จือไม่อยากให้คนไม่เชื่อสิ่งที่เราตั้งใจจะทำเป้าหมายหลักเราคือนะ อยากได้ยินคำว่า escape ของพี่เขาคืออะไร แล้ว KOHLER เป็นคน support ที่ทำให้ทุกคนได้เห็นตัวตนของพี่เขาออกมา เราจะไม่ขาย product เลย ถ้าเป็นไปได้ แต่ KOHLER เป็นเบื้องหลังทำให้คำว่า escape มันออกมาจากตัวตนของทั้งคู่ทำให้คนเชื่อว่า KOHLER stand for อะไรสักอย่างหนึ่ง คนจะเริ่มรักแบรนด์นี้มากขึ้น
อืม
ค่ะ ประมาณนี้
แต่ว่าคือจริงๆแล้วอะที่เราอยากได้ก็คือแค่ว่า shower ของ KOHLER นี่แหละที่ทำให้คุณ escape
อ่ะ
มันคือเหมือน time machine หรือว่าประตูที่เปิดอะยังไงไอ้เงี้ย
โอเค
message เนี้ยต้องออกคือคนต้อง get point ว่าเฮ้ยคุณ escape ได้เพราะว่า shower ของเราเพราะไม่งั้นอะ shower KOHLER มันก็ไม่ต่างกับ shower ที่อื่น
จือว่านะคำเนี้ย KOL ต้อง
แค่นี้ก็คือ message ที่เราอยาก
voice over
อืมอืม
คือคำไหนที่ the must อะเอามาตัดเลยค่ะ จบด้วยคำนี้ทุกคนเข้าใจ
อืมอืม
แล้วทุกคน win เหมือนเป็นคำตอบของคลิปนี้
ใช่ขมวดทั้งหมดแล้วก็จบ
เออ จบ
คือคนได้ KOHLER คนได้ message ที่เราอยากสื่อแค่นั้นที่จบแต่ว่า along the way ตามสไตล์คุณจือเลย
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จือจือนะคะ
โอ้ยเราจำเป็นจือได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วพี่บอยพี่บอยทำอะไรก่อน นี่คือออฟฟิศของน้องจือ
ใช่ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาเช่าที่นี่นานหรือยัง
เออจะอยู่นี่มา3 ปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อโอเค
คิดว่าลงทุนไปขนาดนี้ขออยู่อีก10 ปี
อ๋อดูบอกกับเจ้าของ
<laughs> มันยังไม่คุ้มเลยค่ะแม่
เคยเจอเจ้าของเขาใช่ปะ
ยังไม่เคยค่ะ
อ๋อเขามากินข้าวตรงในนี้เลยบ่อยๆใช่เจ้าของคือแสนสิริ
บ่อยๆเหรอ เขา อ๋อใช่ใช่ใช่พี่บอยรู้จัก
อืม รู้จักมีปีวันก็รู้จักสวยชอบป้าชอบเขียวเรื่องของหมูแม่
ได้ค่ะ
สวยจังเลย รอดกัน
อ่ะหนึ่งกลุ่มแม่1 นาทีไม่เป็นไร
อ่ะในกลุ่มในกลุ่มโอเค สวัสดีค่ะ
อันนี้ลูกค้าค่ะ KOHLER
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมัน intern อย่างงี้เนาะ
อ๋อใช่
ใช่ไหม
That's my inspiration
ว่าแล้วจักรยานมีปะ
เออหนูมีสกูตเตอร์
เออหนูมีสกูตเตอร์มีกระดิ่งไหมกระดิ่ง
แต่ ได้เหลือละคันเหลือละคันเหลือละคัน
เออแล้วค่ะ
อันนี้ห้องดีไซเนอร์ค่ะ
โอ้โหดีไซเนอร์เยอะมาก
ใช่ใช่20 กว่าคน
ก็คือที่นี่เขาทำ interior อย่างเดียวหรือว่าทำสถาปัตย์ด้วยสถาปัตย์ด้วยใช่ไหมต้องมี
ใช่ค่ะทำ tech ด้วยค่ะ
engineer ด้วยใช่ปะ
Engineer ใช่
engineer ด้วยโอเค
Engineer แบบว่าจบจากอเมริกาเป็นด็อกเตอร์ เรื่อง earthquake โดยตรง
ดี จือเลิศอะ
เดี๋ยวเราจะ นั่งกัน มี 3 กล้องค่ะ
อ๋อ พี่ปอยนั่งไหนนู้น
ไปนั่งฝั่งนี้ครับ กล้อง record จ้า
Speed ครับ 5 4 3 2 record ครับ
พี่ปอยคะตอนนี้เราก็มาเป็นเรื่องของเราแล้วล่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่พี่ปอยได้รู้สึก secure ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยพี่ปอยจะรู้สึกว่ามันคือ escape ไปยังแบบ better zone ของพี่ค่ะ
ขอบคุณพี่ปอยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ง่ายได้ขนาดนี้เลย
โอ้ยเลิศมากเร็วมาก
จบละ ประเด็นนะจะอยากให้พี่ปอยเป็นตัวเอง
โอเค
แล้วพี่ปอยเป็นตัวเอง 100% มันเลยง่ายค่ะ
อืม มันเลยง่ายอืม คนเริ่มสนใจไปทำห้องน้ำนี้ที่ภูเก็ตไหมคะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
เพราะว่าจะเอาแบบนี้ไปสร้างจริงที่ภูเก็ตเลย
ใช่ ยินดีค่ะเรื่องสินค้าเดี๋ยวเราจัด เดี๋ยวว่ากันเนาะ ค่ะ แล้วเรื่องหินนะหินหิน
ผิดเหรอเดี๋ยวจือไปขอให้
จะไปจือ โอเค โอเค
เดี๋ยวจือไปขอให้
แล้วก็อะไรนะ everything jingle bell ว่ากันเลิศอะมาน้องจือวันนี้เลิศมาก
มีอะไรอีก
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเหลือ thumbnail ค่ะ thumbnail
โอเคไป
ถ่ายรูปค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปส่ง
ตรงนี้ก็ได้
ไปส่ง
เกมใส่ขอบคุณนะคะทุกคน
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
love love เดี๋ยวไปส่งถึงที่ไปส่งถึงที่
โอเค
ขวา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 ค่ะแม่
เอาใช่ร้านนี้เลย
ใช่
อร่อยมาก
ร้านนี้รถ love love ค่ะแม่
love love ค่ะ
กอดกอดกัน
พักผ่อน ขอบคุณนะคะ
รอบๆมีอะไรกริ้งกลางได้เลย
นอกรอบรบกวนเอารบกวนถ้าน้องว่างแต่ถ้าน้องไม่ว่างไม่เป็นไร
ได้ I make time for you.
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
สนุกมากทุกคนไม่คิดว่าแบบจะเจอประสบการณ์ที่แบบ จือขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ KOHLER Thailand นะคะ ที่เลือกจือมาเป็น Moderator แล้วก็เป็นดีไซเนอร์ของโปรเจกต์นี้นะคะ ก็คือโปรเจกต์ Personalize Your Escape นะคะ วันนี้จือตัดมาให้ดูแค่ท่านเดียว แต่จริงๆมี 3 ท่านทุกคนฝากติดตาม IG จือนะคะ ก็คือ Jules.DoubleV นะคะ ชื่อช่องเดียวกับ YouTube เลย ไงก็ฝากกันด้วยนะคะ วันนี้ถ่าย vlog มาให้ดูความ real ในการถ่ายคลิปคลิปหนึ่งไม่ใช่ง่ายเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีคนหลายคนแบบอยู่เบื้องหลัง keyword ทุกอย่างพูดหรือยังการประสานงานต่างๆ มีเป็น 10 คน คุณเห็นหน้ากล้องเรามีแค่ 2 คน แต่คือข้างหลังมันมีเยอะมากเลยจือก็อยากจะให้เห็นถึง hard work ของทุกคนนะคะ ว่าในหนึ่งแคมเปญไม่ใช่ง่ายในการที่แบบมันออกมาให้ทุกคนได้เห็นนะคะ โอเค วันนี้จือขอตัวลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจือจะพาไปดูทำอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ถ้าสมมติว่ามีเรื่องเครียดๆเนี่ยพี่ปอยคิดว่าตัวเองอยากจะหลุดไปอยู่ที่ไหนคะ
พี่ปอยคงนึกถึงการแช่ออนเซ็นอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ต้องเป็น outdoor หน้าหนาว เพราะว่าตอนหน้าหิมะเนี่ยพอจะมองขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยมันจะเป็นมีหิมะตกลงมาโดนหน้าเรา แต่ในตัวเราตรงเนี้ยคืออุ่น มันรู้สึกปลอดภัย safe ด้วยอะไรด้วยค่ะ
จือเป็น Interior Designer จือก็อยากจะมาเสกความฝันนี้ให้กับพี่ปอยค่ะ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวจือจะเปิดดีไซน์นั้นให้ดู ถ้าจือสามารถสร้างห้องสีขาว เหมือนแปลงสภาพหิมะ มองไปจะมีอะไรที่ดูเย็น แต่ว่าผิวสัมผัสที่โดนกับน้ำอะสัมผัสน้ำที่อุ่น
สบายประมาณนั้นเลยค่ะ
พี่ปอยให้ detail ถึงขั้นว่า shower ของพี่อะน้ำมันต้องแรงนะ แต่แรงแบบพี่อะต้องห้ามเจ็บ
บางที่เนี่ยน้ำจะออกมาลักษณะแหลมเป็น needle และเป็นเข็มแล้วมาโดนผิวหน้าเราเนี่ยมันจะรู้สึก irritate มันอาจจะเข้าไปในรูขุมขนทำให้รูขุมขนเกิดการอักเสบมันสามารถเป็นสาเหตุของปัญหาผิวได้หมดเลย
ถ้าอย่างนั้นน่ะจือเลยเลือกรุ่นรุ่นหนึ่งมาให้พี่ปอย อันนี้คือสิ่งที่จือเลือกมาให้พี่ปอยค่ะ
เป็น cloud
Cloud Spray แปลว่ามันนุ่มมากผิวสัมผัสคือได้เลย
มันนุ่มมาก I like it
Oh, you like it?
คือสำหรับพี่ปอยพี่ปอยรู้สึกว่า KOHLER เนี่ยเป็นเหมือนกับประตูที่จะทำให้พี่ปอย escape ไปยังแบบ better zone ของพี่ค่ะ
ถ้าใครอยากสัมผัสประสบการณ์การอาบน้ำที่เหนือระดับแบบพี่ปอย มาค้นหาห้องน้ำในสไตล์ของคุณที่มีทั้งสีสัน ดีไซน์ และฟังก์ชันที่หลากหลาย ได้ที่ KOHLER Experience Center Bangkok ได้เลยค่ะ